ก็คือคอนโดที่อยู่อ่ะคอนโดนั้นมันเป็นที่ที่เก็บตัวทหารเก่าเหมือนแบบสมัยน่าจะโอ้เกือบ100 ปีได้แล้วอ่ะที่สวีเดนค่ะที่คอสตาดที่สวีเดน
อันนี้ อ๋อ
แล้วตึกอันนั้นอ่ะมันมีอยู่ประมาณ11ชั้นไฟไหม้ทั้ง 11ชั้นเลยไฟไหม้ทั้งตึกเลยแล้วเขาก็เหมือน
อ่า
renovate ใหม่จนมาเป็นปัจจุบันจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้มากนอกจากแบบคนเก่าแก่จริงๆแล้วพอหนูอยู่ไปตอนนั้นก็อยู่ไปได้ประมาณ2-3เดือนแล้วแหละแล้วรู้สึกว่ามันจะชอบมีเสียงเหมือนแบบเสียงเปิดประตู แต่ที่มีบ่อยที่สุดเลยก็คือเสียงเปิดตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าแบบตังตึงตึงเวลานอนจะมาเฉพาะเวลานอนแล้วก็จะไม่กล้าลุกไปดูแรกๆก็จะไม่กล้าลุกไปดูว่าแบบเอ้ยประตูมันเปิดจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็คิดมโนไปเองว่าเอ้ยก็คงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านไป2-3เดือนผ่านไปอีกมันก็มีอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมีเสียงประตูเปิดเสียงของหล่นเสียงเสื้อผ้าหล่นเสียงปากกาแบบปากกากดอะทั้งๆที่มันไม่น่าจะมีไอ้ปากกากดอะเหมือนปากกากดแป๊กแล้วก็ดึงออกแป๊กดึงออกแป๊กดึงออกเหมือนคนกดเล่นอ่ะเออแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างก็เลยไปเล่าให้พี่รปภฟังรปภที่เขาอยู่ข้างล่างว่าแบบเอ้ยทำไมที่ห้องฉันมันมีแบบนี้มันเพราะอะไรผิดปกติในห้องหรือเปล่าอยากจะให้เขาเข้ามาดูอะไรเงี้ยจนเขาก็เลยตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเล่าให้ฟังเพราะว่ามันเป็นเรื่องนานมาแล้วจนเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยมันเป็นตึกเก่านะที่แบบทหารอยู่แล้วทหารโดนไฟคลอกตายกันเป็นร้อยคนเลย แล้วก็มีหลายๆห้องที่เจอแต่ที่พีคไปกว่านั้นคือส่วนตัวหนูอะหนูอยู่ชั้น8เขาบอกว่าชั้น8อะจะเจอบ่อยที่สุดใช่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบเขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นแค่ชั้น8เขาก็เลยบอกว่าแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็เหมือนแบบแค่วนเวียนอยู่ตรงนั้นเขาไม่ทำอะไรเราอะไรหนูก็เลยเหมือนพอหลังจากที่เขาเล่าให้ฟังก็เลยเหมือนขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตกดึกนี่แหละก็จะมีอีกเปิดประตูจากที่เราไม่เคยที่จะเดินไปดูว่าประตูมันเปิดจริงไหมก็เราก็เดินไปดูแล้วก็เห็นประตูเปิดจริงๆเราก็เดินไปปิดอ่ะก็ไม่มีอะไรสักพักก็เปิดอีกแล้วก็เราก็เดินไปปิดจนเราแบบเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวผีมากๆแต่ว่าที่ผ่านมาพยายามหลอกตัวเองว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มาตลอดแล้วพอคิดว่าอ่ะใช่แน่นอนแล้วตัดสินใจเอาวะลองคุยกับเขาดูแต่ก็พูดภาษาไทยนะไม่ได้พูดแบบใช่ไม่ได้พูดภาษาแบบภาษาอื่นๆเพราะว่าเหมือนเคยดูคลิปหนึ่งเขาบอกว่าผีสามารถฟังเราได้ไม่ว่าเราจะพูดภาษาอะไรก็ตามเราจะสื่อสารกันได้ก็เลยพูดภาษาไทยว่าแบบเออฉันมาดีนะฉันมาอยู่ดีนะถ้าเธออยากได้อะไรเธอมาบอกเลยอะไรเงี้ยแบบเออพูดเป็นภาษาไทยอะ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าแบบมีอะไรที่ต้องการหรือว่าไม่พอใจไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็มาบอกหลังจากนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยไม่มีเสียงประตูเปิดไม่มีเสียงอะไรอีกต่อไปเลยก็เลยคิดว่าเขาก็น่าจะรับรู้เราก็น่าจะแบบพูดคุยกันได้อะไรเงี้ย ก็คือคอนโดที่อยู่อ่ะคอนโดนั้นมันเป็นที่ที่เก็บตัวทหารเก่าเหมือนแบบสมัยน่าจะโอ้เกือบ100 ปีได้แล้วอ่ะที่สวีเดนค่ะที่คอสตาที่สวีเดน
อันนี้ อ๋อ
แล้วตึกอันนั้นน่ะมันมีอยู่ประมาณ11ชั้นไฟไหม้ทั้ง 11ชั้นเลยไฟไหม้ทั้งตึกเลยแล้วเขาก็เหมือน
อ่า
renovate ใหม่จนมาเป็นปัจจุบันจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยมีคนรู้มากนอกจากแบบคนเก่าแก่จริงๆแล้วพอหนูอยู่ไปตอนนั้นก็อยู่ไปได้ประมาณ 2-3 เดือนแล้วแหละแล้วรู้สึกว่ามันจะชอบมีเสียงเหมือนแบบเสียงเปิดประตู แต่ที่มีบ่อยที่สุดเลยก็คือเสียงเปิดตู้เสื้อผ้าตู้เสื้อผ้าแบบตังตึงตึงเวลานอนจะมาเฉพาะเวลานอนแล้วก็จะไม่กล้าลุกไปดูแรกๆก็จะไม่กล้าลุกไปดูว่าแบบเอ้ยประตูมันเปิดจริงหรือเปล่าหรือว่าอะไรก็คิดมโนไปเองว่าเอ้ยก็คงไม่มีอะไรหรอกอะไรเงี้ยแล้วพอผ่านไป 2-3 เดือนผ่านไปอีกมันก็มีอยู่อย่างเงี้ยอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆมีเสียงประตูเปิดเสียงของหล่นเสียงเสื้อผ้าหล่นเสียงปากกาแบบปากกากดอะทั้งที่มันไม่น่าจะมีไอ้ปากกากดอะเหมือนปากกากดแป๊กแล้วก็ดึงออกแป๊กดึงออกแป๊กดึงออกเหมือนคนกดเล่นอ่ะ แล้วก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรสักอย่างก็เลยไปเล่าให้พี่รปภฟังรปภที่เขาอยู่ข้างล่างว่าแบบเอ้ยทำไมที่ห้องฉันมันมีแบบนี้มันเพราะอะไรผิดปกติในห้องหรือเปล่าอยากจะให้เขาเข้ามาดูอะไรเงี้ยจนเขาก็เลยตอนแรกเขาก็ไม่กล้าเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นเรื่องนานมาแล้วจนเขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าที่เนี่ยมันเป็นตึกเก่านะที่แบบทหารอยู่แล้วทหารโดนไฟครอกตายกันเป็นร้อยคนเลย แล้วก็มีหลายๆห้องที่เจอแต่ที่พีคไปกว่านั้นคือส่วนตัวหนูอะหนูอยู่ชั้น8เขาบอกว่าชั้น8อะจะเจอบ่อยที่สุดใช่ไม่รู้ทำไมเหมือนกันแบบเขาไม่ได้เล่าให้ฟังว่าทำไมต้องเป็นแค่ชั้น8เขาก็เลยบอกว่าแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรหรอกเขาก็เหมือนแบบแค่วนเวียนอยู่ตรงนั้นเขาไม่ทำอะไรเราอะไรหนูก็เลยเหมือนพอหลังจากที่เขาเล่าให้ฟังก็เลยเหมือนขึ้นมาข้างบนแล้วก็ตกดึกนี่แหละก็จะมีอีกเปิดประตูจากที่เราไม่เคยที่จะเดินไปดูว่าประตูมันเปิดจริงไหมก็เราก็เดินไปดูแล้วก็เห็นประตูเปิดจริงๆเราก็เดินไปปิดอ่ะก็ไม่มีอะไรสักพักก็เปิดอีกแล้วก็เราก็เดินไปปิดจนเราแบบเริ่มรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วอะเพราะว่าเราเป็นคนที่กลัวผีมากๆแต่ว่าที่ผ่านมาพยายามหลอกตัวเองว่ามันไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่มาตลอดแล้วพอคิดว่าอ่ะใช่แน่นอนแล้วตัดสินใจเอาวะลองคุยกับเขาดูแต่ก็พูดภาษาไทยนะไม่ได้พูดแบบใช่ไม่ได้พูดภาษาแบบภาษาอื่นๆเพราะว่าเหมือนเคยดูคลิปนึงเขาบอกว่าผีสามารถฟังเราได้ไม่ว่าเราจะพูดภาษาอะไรก็ตามเราจะสื่อสารกันได้ก็เลยพูดภาษาไทยว่าแบบเออฉันมาดีนะฉันมาอยู่ดีนะถ้าเธออยากได้อะไรเธอมาบอกเลยอะไรเงี้ยแบบเออพูดเป็นภาษาไทยอะ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าแบบมีอะไรที่ต้องการหรือว่าไม่พอใจไม่อยากให้เราอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยก็มาบอกหลังจากนั้นก็คือไม่มีอะไรเลยไม่มีเสียงประตูเปิดไม่มีเสียงอะไรอีกต่อไปเลยก็เลยคิดว่าเขาก็น่าจะรับรู้เราก็น่าจะแบบพูดคุยกันได้อะไรเงี้ย
อืม
จริงๆตอนที่อยู่ที่สวีเดนอะเราก็มีไอ้ไข่อยู่แล้วเพราะว่าพ่อส่งไปให้คือเราก็เหมือนเชื่อ กึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อแต่มีไว้เพื่อความสบายใจเฉยๆเพราะว่าตอนนั้นอะตอนที่อยู่ที่สวีเดนก็คือค้าขายออนไลน์แบบขายของออนไลน์อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่ามีไว้ก็อาจจะช่วยอะไรเงี้ยแล้วพอกลับมาเมืองไทยก็บูชาไปที่วัดไอ้ไข่เลยไปแล้วก็เอามาบูชา แล้วก็บูชาไปก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจนมีอยู่วันหนึ่งเพื่อนที่สวีเดนสั่งว่าแบบเอ้ย เช่ามาให้หน่อยดีสักแบบมันจะเอาไปปล่อยต่อที่สวีเดนอะไรเงี้ยเอามาสัก10 อันเขาเรียกว่าอะไรอะ <laughs> 10 อันอะของไอ้ไข่อะแล้วก็เลยสั่งมาแล้วพอวันที่ของมาถึงตอนแรกของมาถึงก็คืออยู่ที่นิติยังไม่ได้เอาขึ้นไปบนห้องก็ไม่มีอะไรก็ปกติแล้วก็นึกขึ้นได้ตอนประมาณ 4-5 ทุ่มว่าเอ้ยต้องลงไปเอาไอ้ไข่เพราะว่าพรุ่งนี้จะส่งให้เพื่อนที่สวีเดน ก็ลงไปเอาพอลงไปเอาปุ๊บขึ้นมาบนห้องแล้วแกะกล่องพอเริ่มแกะกล่องอะเริ่มรู้สึกว่าปวดหัวแบบเหมือนปวดไมเกรนอะปวดแบบปวดเหมือนหัวจะทิ่มลงกับพื้นเลยอะก็เลยคิดว่าตัวเองน่าจะหิวข้าวเพราะว่าเป็นอย่างนั้นอยู่บ่อยๆแบบพอหิวข้าวเราจะชอบปวดหัวอะไรเงี้ยก็เลยหาอะไรกินกินก่อนที่จะแกะเหมือนกำลังแกะอยู่แล้วแบบปวดหัวก็เลยทิ้งไว้สักพักหนึ่งก็ไปกินพอไปกินแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นแต่ก็จะแกะอะไรเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปส่งของก็เลยแบบต้องทำให้เสร็จก็แกะออกมาเอาออกมาเอาออกมาวางเรียงกันแล้วก็อ้วกอยู่ๆก็อ้วกแบบอยู่ๆพอเอาออกมาตั้งเรียงกันครบปุ๊บวิ่งเข้าห้องน้ำอ้วกพุ่งอ้วกพุ่งเหมือนแบบ เหมือนคน แห้งเหล้าแบบอ้วกมาเป็นน้ำอ่ะเหมือนคนเมาเหล้าแล้วอ้วกมาเป็นน้ำอ้วกอ้วกอ้วกวันนั้นอ้วกอยู่ประมาณ10
อืม
12 รอบได้แบบมาเป็นน้ำแบบเยอะมากเลยแล้วก็เลยคุยกับแฟนว่าเอ้ยเป็นอะไรอ่ะคือตัวเองเป็นอะไรอ่ะไม่เข้าใจว่าทำไมอยู่ๆถึงเป็นแบบนี้คือมันหาสาเหตุไม่ได้จะหิวข้าวก็ไม่ใช่จะอะไรก็ไม่คือไม่รู้เลยว่าแบบตัวเองเป็นอะไรอ่ะแล้วก็ปวดหัวจนแบบร้องไห้ร้องไห้หนักมากเพราะว่าไม่ได้ร้องไห้เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรนะแต่ร้องไห้เพราะมันปวดทรมานอ่ะแล้วก็อ้วกอ้วกไปร้องไห้ไปแล้วก็มีน้องที่แบบว่าให้บูชาพระไอ้ไข่น่ะแนะนำให้บูชาพระไอ้ไข่น่ะเขาก็บอกว่าพี่รู้ไหมว่าไอ้ไข่อ่ะบางอันอ่ะเขาก็เอามาอยู่ด้วยกันไม่ได้นะเพราะว่า มันจะตีกัน ถ้าไม่แบบว่าบอกเขาดีๆหรือบางอันมันอาจจะเป็นของปลอมหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าเอามาอยู่ด้วยกันอ่ะมันจะส่งผลอะไรสักอย่างหนึ่งถึงเราก็เลยแบบลองเชื่อดูเพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือถ้าทำอะไรได้ก็คือทำหมดเพราะมันแบบมันทรมานกับร่างกายตัวเองมากแฟนก็เลยเอาลงไปไว้ข้างล่างเอาไปไว้ในตู้เก็บของข้างล่างพอเอาลงไปไม่รู้สึกอะไรเลยมันคือมันแปลกมากแบบจากที่แบบอ้วกไม่หยุดเป็น10รอบน้ำบอกไม่หยุดแล้วก็แบบอยู่ๆก็คือหายแล้วก็ไม่ปวดหัวก็เลยแบบคิดว่าน่าจะใช่น่าจะใช่จริงๆก็เลยเชื่อมาตลอดเลยจากที่แบบว่า